สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเที่ยว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะพามาเที่ยวเมืองพิษณุโลกบ้านเกิดของเราเองนะคะ ที่เราเกิดอยู่ตั้งแต่เด็กๆ จนถึงตอนนี้เราจะพามาดูว่าในกิจกรรมที่พิษณุโลก หรือว่าใครที่มาเที่ยว เฮ้ยเหนื่อย ต้องมาทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือวัดพระศรีรัตนธาตุวรมหาวิหารนะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าวัดใหญ่ของเมืองจังหวัดพิษณุโลก สถานที่แรกที่ทุกคนจะต้องมาเลยก็คือที่นี่ต้องมากราบไหว้สักการะที่พิษณุโลก คือไม่ได้ตอนกลางคืนก็คือจะมีสถานที่ทำบุญไหว้พระหน้าโบสถ์เพราะว่าตอนนี้ทางวิหารเขากำลังทำโบสถ์ใหม่ก็คือเราไม่สามารถเข้าไปได้ เราก็จะได้ดอกบัวหนึ่ง หนึ่งอันนะคะ แล้วก็ดอกบัวหนึ่งดอก แล้วก็ธูปเทียนหนึ่งชุดหนึ่งดอกทองหนึ่งชุด แล้วก็ไปไหว้พระ อันนี้ก็คือเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ถ้าใครจะทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงแล้วก็ทำบุญด้วยเงินยี่สิบบาท ฟังของเราเนาะ วัดพระศรีรัตนธาตุวรมหาวิหาร หรือชื่อเรียกที่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่าวัดใหญ่ ตั้งอยู่ถนนพุทธบูชาริมฝั่งแม่น้ำน่าน ด้านทิศตะวันออก ตรงข้ามกับศาลจังหวัดพิษณุโลก เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิด วรมหาวิหาร เป็นที่รู้จักโดยทั่วไป ฐานะสถานประดิษฐานพุทธชินราช
ร่มรื่น
พระพุทธรูปได้รับการยกย่องว่าสวยงามที่สุดในประเทศไทย ประวัตินะคะ วัดพระศรีรัตนธาตุวรมหาวิหาร ไม่มีหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใด สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อก่อน สมัยสุโขทัย และเป็นพระอารามหลวงมาตั้งแต่เดิม เพราะได้พบหลักฐานศิลาจารึกสุโขทัยมีคำว่า พ่อขุนศรีนาม พ่อขุนศรีนาวนำถม ทรงสร้างพระ
ด้านหน้าของเรานี่คือหลวงพ่อดำนะครับ
ทันตธาตุสุคนธเจดีย์
อยู่ที่
ส่วนในพงศาวดารเหนือกล่าวไว้ว่าใน
วิหารพระศรีศาสดานะครับอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวไหว้พระ
ราวพุทธศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก
หลวงพ่อดำแล้วก็เข้าไป
พระมหาธรรมราชาลิไทยทรงเป็นพระมหากษัตริย์ของกรุงศรีสุโขทัย
ไหว้พระศรีศาสดาด้านในนะครับ
ทรงมีศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ทั้งยังได้ทรงศึกษาพระรัตนไตรปิฎกและคัมภีร์ศาสนาอื่นๆ จนช่ำชองแตกฉานหาผู้ใดได้เสนอได้ยาก พระองค์ทรงสร้างวัดพระศรีรัตนธาตุวรมหาวิหารในฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่าน มีพระปรางค์อยู่กลาง มีพระวิหารสี่ทิศ มีพระระเบียงสองชั้น
ด้านหน้าของเรานี่คือพระพุทธปฏิมากรนะครับ
และ ทรงรับคำสั่งให้ปั้นหุ่น
เอ่ออันนี้คือบูรณะเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
หล่อพระพุทธ พระพุทธรูปขึ้นสามองค์
เลยนะครับ
เพื่อประดิษฐานเป็นพระประธานในพระมหา
โอ้นานมากเลยนะครับ เนี่ย
ในพระวิหารทั้งสามหลัง
แล้วก็ อยู่ด้านข้าง แล้วก็จะมา ทำบุญ ไหว้พระ ชาไปไหม ด้านข้างนี้นะครับก็จะมีแบบว่า ของบูชา บูชาพระ เนี่ยต่อเงินต่อทอง พระสังกัจจาย นี่คือเป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ
สถานที่ที่สองนะคะที่จะพามาชมก็คือ Coffee Mania ค่ะ ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนเฉลิมขวัญหรือหลังแฟลตตำรวจ
หน้าหน้าท้อง
นะคะ ถ้าใครมาที่นี่ก็ต้องแวะมา เพราะที่นี่คือกาแฟอร่อย มีอาหาร และบรรยากาศที่ร้านคือดีมาก
ถ่าย vlog พอดีเลย
ใครผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะมานะคะ มีผู้คนมากหน้าหลายตาเป็นกันเองมากค่ะ พนักงานคือใจดีมาก สามารถทำอะไรได้หมดทุกอย่าง เป็นกันเองที่สุด
ไม่มีปัญหาสั่งแก๊ปมาได้สั่งอะไรมาได้เลย
และที่สำคัญคือกาแฟ ขนม อาหาร
เอาสั่งอะไรไหมนะว้าย
คืออร่อยมาก และยังมี
ร้อนสั่งอะไรนะ
วิวบรรยากาศแม่น้ำน่าน ได้เห็นเรือ ได้เห็นทิศตะวันตกคือพระราชวังจันทร์นะคะ หรือว่ามหาลัยราชภัฏครูนั่นเองค่ะ
ก่อน
สถานที่ที่สามนะคะที่เราจะพามาก็คือร้านรองดองยำค่ะ อันนี้เป็นที่รู้จักของนักศึกษาหรือทุกคนทั่วๆไปอย่างมาก เพราะว่าร้านนี้คือ the best มาก อาหารราคาถูกไม่แพง และที่สำคัญคืออร่อยมาก การสั่งอาหารคือทันสมัยมากค่ะ ใช้โทรศัพท์สแกน แล้วก็เข้าไปสั่งอาหารได้ในแอปเลย คือที่นี่คือดีมากพัฒนาได้โอเค พนักงานเป็นกันเอง ต้อนรับดี ส่งสั่งอาหารไปคือ
กดไปเรื่อยๆเลย
อาหารคือน่ากินมากค่ะสั่งได้เยอะมาก
อ๋อก็จะมีให้
มีหลากหลายเมนู และที่สำคัญนะคะคือราคาไม่แพงเลย
เอาเป๊ปซี่ปะ
เอาความแบบสมจริงเนาะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มากินอาหารกลางคืนกันนะคะที่ร้านบักทาว ร้านร้านบักทาวตั้งอยู่ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่ใช่แม่น้ำน่าน เออแต่จะนั่งอยู่ตรงแม่น้ำน่านนะคะจะตั้งอยู่ข้างๆโรงฮักตรงตรงนี้แบบว่าสถานที่บันเทิงเยอะมากแล้วคือว่ามีดนตรีสดฟังแล้วตอนนี้เขาแบบว่าทำลงมาข้างล่างที่แบบว่าเป็นวิวแม่น้ำที่เราถ่ายไปให้ดู เราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะกินอะไรกันบ้าง แฮะ นี่นะคะก็คืออาหารที่เราสั่งมาแต่ว่ายังสั่งมาเยอะกว่านี้แต่ว่ายังได้ไม่ครบ แต่ว่าตอนนี้ขอกินก่อนนะคะเพราะว่าอดใจไม่ไหวเดี๋ยวกินไปจะรีวิวไปนะคะว่า เป็นยังไงอร่อยไหม ตอนแรกก็อยากไปรีวิวที่กรุงเทพนะคะแต่ว่าพอดีไม่ค่อยช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาถ้ารีวิวร้านข้าวผัดได้นี่ก็จะรีวิว <laughs> รีวิวได้ไหมคะ มันเป็นสถานที่บันเทิงเนาะก็ได้เนาะช่วงนี้ช่วงโควิดก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองกันได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น นักเก็ตแห่สะเก็ดระเบิด <laughs> เล่นเองค่ะเองค่ะ อืมละมุนปากมาก กุ้งเชียงปลาตัวใหญ่มาก เรากินให้ดู ถ้าใครอยากมาเที่ยวพิษณุโลกมีอีกหลายที่เยอะแยะแล้วตอนนี้คาเฟ่ที่พิษณุโลกกำลังขึ้นใหม่ขึ้นเป็นดอกเห็ดเยอะมากน่าเที่ยวเยอะมาก มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างถ้าอยู่ในพิษณุโลกนอกจากวัด นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวตามป่าตามเขานอกจากคาเฟ่ นอกจากร้านอาหารแล้วก็ยังมีตลาดถนนคนเดินไนท์บาซ่าหาของกินอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายและชมบรรยากาศแบบดีมากแล้ววันนี้อากาศดีมากฟ้าฝนเป็นใจ เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันนะคะ ลงตา
แต่เสียว
ตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มครึ่ง อิ่มมาก แล้วนอกจากกิจกรรมการกินข้าวนะคะ ก็จะมีดนตรีสดให้ฟังข้างบน ข้างบนที่เดินลงมา ถ้าตรงนี้ก็จะเป็นนั่งตรงริมน้ำกินข้าวอะไรอย่างงี้ แล้วก็บริเวณรอบๆข้างๆนะคะ ก็จะมีแบบ เอ่อ พวกร้านเหล้า เออ ร้าน hang out อะไรเงี้ย hang out กัน แล้วก็จะมีเป็นโรงแรม แล้วก็ข้างล่างตรงแพเนี่ย ตรงแพริมน้ำเนี่ยจะมีร้านเยอะมาก อย่างเช่นข้างเราก็จะมีเป็นร้านคาเฟ่ เป็นร้านกาแฟ เปิดดึกอยู่เหมือนกัน แล้วก็ตรงละแวกตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเป็นพวกร้านข้าว ร้านอาหารเยอะแยะมากมาย อยู่ถึงพิษณุโลกเปิดดึกมาก ตรงข้ามก็จะมีร้าน Wake Up กาแฟ เปิดทำงานให้ทำงานให้นั่งติวข้อสอบนั่งเรียนกันได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พิษณุโลกคือมีอะไรที่ดีอีกเยอะมากมายอย่างที่บอกไป มีอะไรดีๆ มีอะไรสนุกๆทำอีกเยอะมากเลยค่ะ วันนี้ก็ขอจบการปิดคลิปตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ยังไงก็อยากให้มาเที่ยวพิษณุโลกกันนะคะ เมืองศรีวิไลเมืองหนึ่งค่ะ